ชีวิตล่าสุด บดินทร์ ดุ๊ก เจออาการแปลกตัวแข็งครึ่งซีก 27 สิงหาคม 2022 อาการแปลก ลืมตาตื่นมาร่างกายไม่เหมือนเก่า ชีวิตล่าสุดบดินทร์ ดุ๊ก เป็นพระเอกไม่ได้อีกแล้ว อายุ 55 ไร้ภรรยา คบได้ทั้งชายและหญิง หลังจากที่หายออกจากวงการกว่า 20 ปีเพื่อรักษาตัว เนื่องจากอาการไม่สบาย จนทำให้หน้าตาไม่หล่อเหลาเหมือนแต่ก่อน เรียกว่าเป็นคนมายาที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงมายาวนาน สำหรับผู้ชายที่ชื่อบดินทร์ ดุ๊ก ซึ่งผ่านประสบการณ์งานมาหลากหลายรูปแบบ จนวันนี้เขาได้ใช้ความรู้ที่สะสมมา บวกกับความสามารถก้าวขึ้นสู่การเป็นผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม สยามธุรกิจแชนแนล ควบคู่ไปกับการเป็นอาจารย์ ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างความสนุกและเติมเต็มความสุขให้กับชีวิตหนุ่มคนนี้ได้อย่างลงตัว สตาร์เรโทรอาทิตย์นี้จะพาคุณผู้อ่านไปเรียนรู้มุมมองและการทำงานในบทบาทหน้าที่ณปัจจุบันของบดินทร์ ดุ๊กตอนที่หยุดทำการแสดง ตอนนั้นคือไปเป็นอาจารย์ สอนนิเทศศาสตร์อยู่ที่มหาวิทยาลัยเกริก แล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม อย่างเทอมล่าสุดก็จะสอนเกี่ยวกับโฟโต้ทำอยู่ตรงนั้นประมาณ 10 ปี ตอนที่ไปเป็นอาจารย์มีติดต่อมา 7 เรื่อง ผมปฏิเสธไปหมด จนเขาเลิกส่งบทมาแล้ว คือต้องขอดูบทนิดนึง บวกกับความพร้อมของเราด้วย อย่างล่าสุดวันก่อน เพื่อนที่เป็นผู้กำกับยังถามเลยว่า มึงจะเล่นไหม ผมก็บอกว่า ยัง เดี๋ยวก่อน ถามว่าคิดถึงไหม ก็คิดถึงนะ แต่ตอนนี้เราอยู่ใน position ทีละ step ไปก่อนเนาะ มีความสุขอีกแบบหนึ่ง เราได้เอาความรู้ประสบการณ์ที่เรามีมาถ่ายทอด อย่างเรื่องถ่ายภาพเราชอบอยู่แล้ว ตั้งแต่ตอนสมัยเรียน อย่างถ้าเป็นอาจารย์ประจำเราไม่สามารถที่จะเลือกวิชาได้ก็ต้องสอน และตอนนี้เอง ตัวอดีตพระเอกหนุ่มก็ได้ออกมายอมรับว่า เขาไม่สามารถที่จะกลับเข้าวงการได้เหมือนก่อน เพราะอาการไม่สบายของเขานั่นเอง เจ้าตัวเล่าว่า หลังจากวันนั้นที่ได้ลืมตาตื่นขึ้นมา ก็พบว่าตัวเองไม่เป็นปกติ ร่างกายไม่เหมือนเก่า ครึ่งหน้าซีกซ้ายไม่ปกติ เป็นมานานเกือบ 3 ปี ซึ่งล่าสุดทีมข่าวมีโอกาสได้เจอกับนักแสดงรุ่นใหญ่ อย่างบดินทร์ ดุ๊ก และได้เปิดใจเล่าถึงอาการ ซึ่งในตอนนี้ต้องทำกายภาพบำบัดเรื่อยๆ ตอนนี้เป็นมาประมาณเกือบ 3 ปีถือว่านานมาก และเวลาพูดก็ยังเบี้ยวอยู่ การออกเสียงก็ดีขึ้นและพูดชัดขึ้น ยังต้องหาหมอทำกายภาพทุกอาทิตย์ และยังตอบไม่ได้ว่าการรักษานี้ต้องอีกนานแค่ไหน ต้องยอมรับสภาพตรงนี้ให้ได้ และต้องใช้ชีวิตให้ได้ แต่ถ้าถามว่ามีปัญหาไหม ก็เป็นปัญหา แต่เป็นปัญหาที่เราอยู่กับมันได้ และแม้อดีตพระเอกคนหล่อจะอายุปาไปถึง 55 ปีแล้ว แต่ความรักเจ้าตัวยังไม่มีหญิงข้างกายให้แฟนๆได้ยลโฉม อีกทั้งยังออกมาพูดว่า เขานั้นรักใครก็ได้ไม่แบ่งชายหรือหญิงนั่นเอง